สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.สั่งทุกจังหวัดแบ่งเขต สส เปิด สาม รูปแบบฟังความคิดเห็น ก่อนส่งเคาะ สี่ร้อย เขต สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยว่า การแบ่งเขตการเลือกตั้งจะต้องดำเนินการทุกครั้งเมื่อมีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไป ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เปลี่ยนจาก สามร้อยห้าสิบ เขตมาเป็น สี่ร้อย เขต ทันทีที่ร่างระเบียบกกต.ว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งมีผลใช้บังคับ กกต.จังหวัดทุกจังหวัดรวมถึงกกต.กรุงเทพมหานครต้องนำรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งที่เตรียมไว้อย่างน้อย สาม รูปแบบ ปิดประกาศเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียคือพรรคการเมืองและประชาชนในจังหวัดเป็นเวลา สิบ วัน นับแต่วันปิดประกาศ โดยแต่ละรูปแบบจะต้องประกอบด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับอำเภอหรือตำบลหรือเขตพื้นที่อยู่ในเขตเลือกตั้งแต่ละเขต จำนวนราษฎรแต่ละเขต ผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขต จากจำนวนเฉลี่ยราษฎรต่อสสหนึ่งคนในจังหวัดนั้นๆ เหตุผลประกอบการเสนอแนะการแบ่งเขตเลือกตั้งและแผนที่แสดงรายละเอียดของพื้นที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งแต่ละเขต แหล่งข่าวกล่าวอีกว่าเมื่อครบกำหนดเวลากกต.แต่ละจังหวัดจะต้องนำความคิดเห็นของประชาชนทุกคนและทุกพรรคที่เสนอมาประมวลเพื่อวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียให้เรียบร้อยภายในสามวัน จากนั้นจึงสรุปรายงานเสนอเข้าที่ประชุมกกต.ผ่านทางเลขาธิการกกต.เพื่อพิจารณาตามขั้นตอน เบื้องต้นนั้นคาดว่ากระบวนการของจังหวัดจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ วัน จากนั้นที่ประชุมกกต.ต้องพิจารณารูปแบบ เลือกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมและตรงตามหลักเกณฑ์มากที่สุด คำนึงถึงพื้นที่ที่ติดต่อใกล้ชิดกัน ความสะดวกการคมนาคมระหว่างกัน และการเคยอยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกัน และเมื่อกกต.แบ่งเขตเลือกตั้งได้ข้อสรุปครบถ้วนทุกจังหวัดทั้ง สี่ร้อย เขตแล้ว ให้ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด แกนนำเสื้อแดงซัดจตุพร หยุดเนรคุณทักษิณ ผู้มีพระคุณให้ข้าวให้น้ำ เบาได้เบาแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดตรัง เดือดซัดจตุพรหยุดเนรคุณ และควรจะหุบปาก ไม่ควรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผู้มีพระคุณให้ข้าวให้น้ำกิน พร้อมระบุหากยังไม่หยุด ประกาศตนเองพร้อมจะออกมา จากกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปช.ได้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์โจมตีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆสมัยที่ยังทำงานร่วมต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยจนทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายตามมา สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรัฐผู้กลางแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดตรังกล่าวถึงกรณีที่นายจตุพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ว่านายจตุพรกับตนนั้นก็เป็นคนที่มีความคิดร่วมอุดมการณ์เดียวกันตลอดมาและต่อต้านนายสุเทพเทือกสุบรรณ ตลอดมาเหมือนกันโดยนายจตุพรนั้นเป็นเหมือนคนที่มีจิตวิญญาณและเป็นผู้นำที่ดีรวมถึงนายณัฐวุฒิด้วยต่อมานายจตุพรนั้นก็ไปร่วมงานกับนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามแนวคิดและอุดมการณ์แตกต่างกันตนเองนั้นรู้สึกแปลกใจแต่ที่แปลกใจที่สุดคือนายจตุพรได้กล่าวคำที่ไม่เพราะใช้คำหยาบต่อคนที่มีบุญคุณต่อนายจตุพรคือคุณทักษิณชินวัตรซึ่ง ทางพรรคก็เคยช่วยเหลือเงินทองอุดหนุนดูแลกันมา เป้าหมายที่ตนเองนั้นได้เป็นแกนนำคนเสื้อแดงนั้น เพราะมองเห็นว่าคุณทักษิณชินวัตรเป็นคนที่รักประเทศช่วยคนจนให้ได้อยู่ดีกินดีเช่นโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคสามารถช่วยรักษาคนจนได้ สมัยนายกทักษิณทำได้ผล ในกรณีที่นายจตุพรได้พูดเหลวไหลหลายเรื่องอย่างนั้น ตนเองเห็นว่าไม่เป็นการสมควรที่ได้มีชื่อเสียงทุกวันนี้ เพราะนายจตุพรเป็นคนเสื้อแดง มาถึงเวลานี้ตนเองคิดว่านายจตุพรพรหมพันธ์เป็นคนเนรคุณและนายจตุพรควรจะหุบปากหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว นายรัฐยังกล่าวต่ออีกว่า เมื่อพูดถึงนายสุเทพคนใต้ตอนนี้น่ะยากจนสุดๆชาวบ้านที่นายสุเทพได้ทำไว้ โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังนั้นเดือดร้อนสุดๆแทบไม่มีอันจะกินซึ่งในตอนนั้นนายสุเทพคิดแต่จะเอาชนะไม่ได้คิดจะปรับปรุงแก้ไขบ้านเมืองแต่อย่างใดผิดกับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งสามารถทำยางพาราให้ขึ้นราคาได้ถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาท ชาวสวนได้สร้างบ้านได้ซื้อรถ อยู่กินอุดมสมบูรณ์แต่ตอนนี้น่ะคนใต้รู้แล้วว่าการได้ผู้นำที่เก่งเป็นเรื่องสำคัญ หากว่านายกทักษิณได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง และตนเองนั้นคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนที่จะต้องมีนายกทักษิณมาแก้ปัญหาบ้านเมืองซึ่งนายกทักษิณเป็นคนที่เก่งมีความคิดแปลกแหวกแนวและทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองชกไม่มีมุมจับตาจตุพรทักษิณจับตาเสื้อแดงกับเพื่อไทย การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กล่าวขวัญกันมากว่าพรรคเพื่อไทยมาแรงที่สุดเพราะผลงานของรัฐบาลประยุทธ์มีส่วนอย่างยิ่งในการปลุกประชาชนให้ต้องการการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆโดยเฉพาะต้องการรัฐบาลที่มีความสามารถทางเศรษฐกิจไม่ใช่รัฐบาลนักการทหารเน้นความมั่นคงอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมการเมืองอันล้าหลังผลงานในอดีตสมัยเป็นพรรคไทยรักไทยมาจนถึงเป็นพรรคเพื่อไทยยังทำให้ประชาชนเรียกร้องต้องการเพียงแต่ที่กำลังลุ้นกันคือจะมาแบบแลนสไลด์ได้จริงหรือไม่ ถ้าจะพูดถึงฐานมวลชนที่มีส่วนสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรมาตลอด ในพื้นที่ภาคอีสานเหนือและภาคกลางก็คือคนเสื้อแดง ล่าสุดการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณอย่างรุนแรงของนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดงคนสำคัญนั้นเป็นที่จับตามองกันอย่างไม่น้อยทำนองว่าเสื้อแดงจะแตกกับเพื่อไทยแล้วหรือ อันที่จริงนะบทบาทในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสำหรับนายจตุพรได้แยกตัวออกมาเคลื่อนไหวในกลุ่มมวลชนแนวสลายสี ตั้งคณะหลอมรวมประชาชนร่วมกับแกนนำสีอื่นในอดีต จึงถือได้ว่าห่างจากเสื้อแดงไปแล้ว ออกมาในแนวก้าวข้ามอดีตไม่ต้องการความเป็นสีใดสีหนึ่งอีกแล้ว กลุ่มของจตุพรเคยออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล่าสุดวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณอย่างรุนแรงโดยยืนยันว่าเพราะไม่ได้อยู่ขั้วไหน อันที่จริงนะทักษิณก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาไม่ได้เก่งไปหมดทุกด้าน มีความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติสิ่งที่นายจตุพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นข้อมูลให้ได้รับรู้เพื่อนำไปถกเถียงกันต่อ เพียงแต่นายจตุพรนั้นก็ไม่ได้มีภาพความเป็นคนเสื้อแดงสักเท่าไหร่นักแล้วในช่วงหลังนี้ ถือเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกแนวหนึ่งประมาณนั้น แต่ที่น่าตลกมากก็คือ กลุ่มที่มักจะนำความเป็นเสื้อแดงในอดีต ออกมาใช้ เป็นประธานหมู่บ้านเสื้อแดง นำชาวเสื้อแดงนั้นทั่วทุกภาคไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ทั้งที่พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นหนึ่งในผู้นำกองทัพในเหตุการณ์ เก้าสิบเก้า ศพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่กระบวนการคนเสื้อแดงของจริงเขากำลังเคลื่อนไหวเรียกร้องการพิสูจน์ความจริงเหตุสลายการชุมนุมม็อบ ที่ทำให้ต้องสูญเสียไปนับร้อยชีวิต เพิ่งไปยื่นเรียกร้องกระบวนการชันสูตรพลิกศพเพราะชะงักงันไปหลังจากที่ศาลเคยชี้ผลการชันสูตรไปแล้วจำนวน สิบเจ็ด ศพ ว่าตายด้วยปืนจากทหารหรือยิงจากฝั่งทหาร แน่นอนว่าในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ มวลชนคนเสื้อแดงที่หนาแน่นในภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคกลาง จะยังเป็นอีกพลังหนึ่งที่เป็นน้ำเป็นเนื้อ ส่งผลต่อการเลือกตั้งไม่น้อย จุดยืนของคนเสื้อแดงที่ชัดเจนมาตลอดคือ เลือกฝ่ายประชาธิปไตย หนุนพรรคที่มีนโยบายตอบสนอง คนยากลำบาก แก้ในเรื่องของปากท้องได้ จุดยืนนี้ยังไม่เปลี่ยน ขณะที่แกนนำคนเสื้อแดงอื่นๆ เช่น ณัฐวุฒิใสยเกื้อ ก็ยังปักหลักอยู่กับเพื่อไทย เสื้อแดงที่ไหนจะไปหนุนฝ่ายขวาล้าหลัง นักรัฐประหาร ฝ่ายปราบปรามประชาชน